เอามาดูเรื่องการประชุมไซเตสนะคะซึ่งจะเริ่มขึ้นวันที่ 3 มีนาคมนี้แล้วนะคะซึ่งไทยก็จะเป็นเจ้าภาพด้วยค่ะไทยจะใช้โอกาสนี้นะคะในการขอยื่นปรับบัญชีจระเข้จากบัญชี 1 เป็นบัญชี 2 นะคะเพื่อการเพาะพันธุ์และการค้าระหว่างประเทศค่ะโดยเตรียมที่จะปล่อยจระเข้ทั้งสายพันธุ์ไทยทั้งน้ำจืดแล้วก็น้ำเค็มลงสู่แหล่งธรรมชาติด้วยค่ะ กรมประมงค่ะร่วมกับกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชและภาคเอกชนก็เตรียมโครงการปล่อยจระเข้น้ำจืดสายพันธุ์ไทยแล้วก็จระเข้น้ำเค็มนะคะกลับคืนสู่แหล่งน้ำในธรรมชาติโดยจะใช้ระยะเวลาดำเนินโครงการ 2 ปีค่ะเพื่อสร้างความมั่นใจกับสมาชิกที่ประชุมภาคีอนุสัญญาว่าด้วยการค้าระหว่างประเทศซึ่งชนิดสัตว์ป่าและพืชป่าที่ใกล้สูญพันธุ์หรือไซเตสระหว่างวันที่ 3-14 มีนาคมนี้นะคะโดยบอกว่าประเทศไทยให้ความสำคัญในการอนุรักษ์เพื่อขยายประชากรจระเข้ทั้ง2สายพันธุ์ในธรรมชาติซึ่งเป็นสัตว์คุ้มครองชนิดเพาะพันธุ์ได้ถูกต้องตามพรบสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่าพุทธศักราช 2535 ค่ะและสำหรับหัวข้อหลักของการประชุมไซเตสในครั้งนี้นะคะก็จะรวมไปถึงการอนุรักษ์พันธุ์สัตว์ทะเลด้วยค่ะซึ่งรวมถึงมีฉลามบางสายพันธุ์แล้วก็ปลากระเบนด้วยนะคะจะมีการเลื่อนบัญชีหมีขาวหรือหมีขั้วโลกจากบัญชีที่ 2 ที่อนุญาตให้มีการซื้อขายได้อย่างถูกต้องตามกฎหมายเป็นบัญชีที่ 1 ก็คือห้ามไม่ให้มีการซื้อขายเชิงพาณิชย์แล้วส่วนประเด็นที่สำคัญที่ทั่วโลกจับตามองแล้วก็เรียกร้องให้มีการแก้ไขนะคะก็คือเรื่องของปัญหาการค้างาช้างแล้วก็นอแรดจากทวีปแอฟริกาซึ่งที่ประชุมก็จะหารือถึงเรื่องของแนวทางการแก้ปัญหาขบวนการลักลอบค้าสัตว์ป่ารวมถึงข้อกฎหมายแล้วก็การดำเนินคดีด้วยค่ะ
ค่ะ
สำหรับการประชุมก็จะมีขึ้นวันที่ 3 มีนาคมนี้วันแรกแล้วก็จะมีคณะผู้นำของประเทศเป็นตัวแทนมานะคะ 177 ประเทศทั่วโลกค่ะซึ่งก็จะใช้โอกาสนี้ละค่ะหารือเรื่องของปัญหาการลักลอบค้าสัตว์ป่าโดยผิดกฎหมายการประชุมนี้เนี่ยมีความสำคัญอย่างมากนะคะจะมีความสำคัญอย่างไรในแง่ไหนบ้างติดตามจากรายงานกันค่ะ
3 นี้ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เมื่อเริ่มแรกอนุสัญญาดังกล่าวเกิดขึ้นในการประชุมสมัชชาการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมโลกในปี 1973 ที่กรุงวอชิงตันดีซี ประเทศสหรัฐอเมริกา โดยประเทศไทยได้ร่วมลงนามในปี 1975 ปัจจุบันมีเข้าร่วมเป็นภาคีสมาชิกราว 180 ประเทศ ซึ่งจะมีหน้าที่จัดการกฎหมายในประเทศของตน ให้สอดคล้องกับแนวทางมติในที่ประชุมไซเตสมีหลักการว่าด้วยการค้าสัตว์และพืชป่าระหว่างประเทศที่มีการควบคุมโดยระบบใบอนุญาตเพื่อส่งออกหรือว่านำเข้า อย่างไรก็ตามนะคะ มีการระบุว่าหากเป็นสัตว์และพืชป่าใกล้สูญพันธุ์ห้ามมีการซื้อขายระหว่างประเทศอย่างเด็ดขาด และหากจะซื้อขายต้องกระทำโดยรัฐต่อรัฐ เพื่อจุดประสงค์การศึกษาวิจัยและเพาะพันธุ์เท่านั้น โดยสัตว์ของไทยที่อยู่ในบัญชีนี้ได้แก่สัตว์สงวนทุกชนิด เสือทุกชนิด เต่าทะเลทุกชนิด และช้างเป็นต้น แต่หากสัตว์ในบัญชีรายชื่อของไซเตสยังไม่เสี่ยงต่อการสูญพันธุ์ก็สามารถซื้อขายได้ แต่ต้องไม่กระทบต่อประชากรสัตว์ดังกล่าวในธรรมชาติ และแม้จะมีองค์กรดูแลควบคุม แต่สถานการณ์ค้าสัตว์ป่าทั่วโลกกลับรุนแรงเพิ่มมากขึ้น และในการประชุมไซเตสครั้งที่ 16 ที่ไทยเป็นเจ้าภาพระหว่างวันที่ 3-15 มีนาคม ก็จะมีการหารือในประเด็นต่างๆ ที่เป็นภัยคุกคามต่อสัตว์และพืชป่าที่ใกล้สูญพันธุ์ โดยประเด็นใหญ่คงหนีไม่พ้นการค้างาช้างเถื่อนในไทย
The problem is at the moment, for example, here in Thailand, and one of the reasons there's a focus on Thailand, is that the market is completely unregulated. There's no tracking of the items. So while it is now and can remain legal to sell ivory from domestic Asian elephants, currently that system is being used, we believe, to bring in African ivory. And it's basically laundered through that system.
ดร.นาโอมี่กล่าวว่าไซเตสและองค์กรทราฟฟิกไม่ได้เรียกร้องให้หยุดค้างาทั้งหมด แต่ขอให้หยุดค้างาจนกว่าจะมีกฎหมายที่มีประสิทธิภาพ และเป็นรูปธรรมกว่านี้ออกมาควบคุมตลาด แต่ดูเหมือนประเทศไทยที่เคยเป็นเจ้าภาพที่ประชุมไซเตสเมื่อ 8 ปีก่อน ก็ยังไม่มีความคืบหน้าในการออกมาตรการใดๆ เพื่อหยุดยั้งสถานการณ์ฟอกงาในไทย และยังเคยโดนไซเตสคว่ำบาตรการค้ามาแล้วเมื่อปี 1991
ประเทศไทยเคยโดนมาแล้วเมื่อปี 2534 ตอนนั้นเป็นเรื่องเสือที่เราไม่ได้ทำตาม ข้อตกลงของอนุสัญญา ก็เลยทำให้เราโดน sanction ไป 1 ปี ระยะเวลา 1 ปี sanction ก็คือว่าการคว่ำบาตรการค้าผลิตภัณฑ์จากจระเข้มีทั้งหนังเนื้อต่างๆ แล้วก็ กล้วยไม้ซึ่งมูลค่าในหลายร้อยล้าน แล้วก็ถ้าคราวนี้โดนอีกเนี่ยก็ มูลค่าคิดว่าน่าจะมากกว่านั้น
การประชุมไซเตสครั้งนี้ถือเป็นโอกาสสำคัญที่ทั่วโลกรวมทั้งไทยจะได้ช่วยยุติขบวนการโหดร้ายต่อสัตว์ป่า ซึ่งนอกจากเรื่องช้างที่เป็นประเด็นร้อน ยังมีสัตว์อย่างแรด เสือ หมีขั้วโลก และฉลามอีกด้วย